เอ้
เย
ฮะสวัสดีครับ
้ สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับ
natwarmchannel
ตอนนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับ ที่อัลปาก้าฮิลล์นะฮะ
ใช่ค่ะ
เห็นแอนแนทบอกว่ามีสองตัว
อืม แล้วก็อยู่ๆก็มาบอกว่า
เจอตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเราจะมาดูคาปิบาร่านะครับ
งง ใช่
รอบที่แล้วคลิปที่แล้วที่แบบน้องก็เลยนะพ่อเขาเงาลูก มีตัวน้อยเขาก็อยู่ข้างหลังนะ เออ เออใจเย็น <laughs> เขาเป็นสัตว์อ่อนโยน นะ นะฮะเห็นว่าก็ลูกโตแล้ว
ใช่ ใช่ ลูกโตแล้ว
เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปดูกันนะครับ เพื่อไม่พูดพร่ำทำเพลงเราวาร์ปไปดูกัน เย้ชวาง
โย
เออถ่ายอะไรก็ได้
ง่วง <laughs> ง่วงใช่ไหมลูก โอเคค่ะ
ครับ
ว้า
ตอนแรกเรามาบนตรงไหน
ตอนนั้นเราวนนี้ค่ะ
เราเนี่ยบนอันนี้ก่อน
ใช่ เป็นไงคะ โอ้นี่แก๊งแกะ
ตรงนี้ดูเย็นใช่ไหม
แก๊งแกะ
อืมนี่แกะอืม
ว้าว บรรยากาศก็ดี
ใช่ วันนี้ไม่ ตอนรอบที่แล้วเรามาช่วงเช้า
ใช่ แล้วก็มีนกละลายหนึ่งตัว
ใช่แล้วโอ้ยนกที่เราเคยมา
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมรอบที่แล้วมา
ใช่
วันนี้มาแบบชิวๆมาถึงปุ๊บก็มานี่เลยนะครับ
มาแล้วเนาะ ใช่ชิวๆใช่ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ อากาศ อันนี้
ลูกค้าเดินเข้าไปใกล้ได้เลยนะ
อ๋อครับวันนี้แล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครั้งที่แล้วมาเจอนี่อยู่เนาะ
ค่ะ ใช่
น้องเขานี่แหละไงคะง่า
เย้ <laughs> โอเค น่ารักเหมือนเดิม
น้องเขากินไง
ยำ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 เย้เจอกันแล้วค่ะ
นะคะครั้งที่แล้วมายังตัวน้อยๆอยู่เลยเนาะ
ใช่ ยังเป็นตัวน้อย
โตแล้วโตแล้ว
มาแล้ว ไอโอ
น้องร้องน้องร้อง อือฮึ
ยังไงคะ
เนาะ ฟังน้องน้ำเลย
อะไรคะ
เนาะ
นี่ไงอย่าบอกนะยืนได้ตัวเนี้ย
อืม
เอายืนไม่ได้
มาคุณพ่อมาไหนนะ
แล้วเราตัวปลามั้งใช่ป่ะ
อืม
อืม ไงคะ
อืมมาเอาเลย
introvert
ไงโอ้น้องร้องนะได้ยินเสียง
โอ้ยรอบนี้รอบนี้ได้ยินเสียงน้อง
อ๋อ โอ้โอ้โอ้ เนื้อเนื้อ อ๋อร้องด้วยอ่ะ
อ้าว
อ๋อ
นอน โอเค
เออเออ
เออเออ
อ๋อ
โอเค
อ่าเอ้ยมาแล้วเออ
โอ้รอบนี้ให้เป็นอย่างนี้
อ่า
ไม่มีเลยอาจารย์ ไม่นะ
เออค่ะงำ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 
ยำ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 
งำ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  ไม่เป็นไรเนาะ
อืมไงคะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่ได้ลูกไม่ได้
ไงคะไงคะอ่ะกินกินมัมมัมมัม อืม อืม ครั้งที่แล้วเนี่ยเขาโดนอะไรนะเขาโดนพ่อ
โดนพ่อ ไอ้โดนแม่เขานี่ก่อนแล้วก็โดนพ่อเขาจะกินพ่อเขาสวบ
เออ โอ้ยน่ารัก
น่ารักจังเลยอันนี้น่าจะตัวลูกแน่เลย เอ้ยขนแม่จังเอ้ยขนขนแม่น่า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 
ใช่ใช่ อืมอืมโอ
อุ้ยอุ้ยมันช่วยไม่ได้ลูก
้ อืม
ค่อยๆกินค่อยๆกิน
โอ้ยน้องร้องมอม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 เลยเนาะ อืม ยำยำยำ
อ่า
อ้าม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 
แป๊บนึงเชียว
ยำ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 
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยำยำยำ
ไหน
เดี๋ยวอยู่ อืม
เริ่มเริ่มเริ่มละ
เริ่มอิ่มแล้ว นู่นทางโน้นพ่อเขาอยู่นู่น พ่อหรือแม่ เออ กินไหม เฮ้ย อ่ะมามา อู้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 บุ้มบุ้ม งม เบาๆโอ้
หมดแล้ว
มาแล้วเหรอ อืม อ๋อโอ้ยอะไรคะ งา อืม อ่ะโอเค อืม อืมอืมอืมเฮ้ยอะไรเหรอไงไงไง โอ้เสียงร้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กอะไรอ่ะ หืม ไงคะ
อันนี้ตัวเล็กมาอีกตัวหนึ่งบอก
เอาเหรอ ออกมาแล้วตัวเล็กมาแล้ว อุ้ยอุ้ยนี่เบิ่มเบิ่มพี่เบิ่ม
พี่เบิ้ม
ไงคะ โอ้
หมดแล้ว
หวดเหงาอ่ะ
กดดัน
กดดันกดดัน เฮ้ยนั่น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 โอ้ย
โอ้ยน่ารัก
โอเค
เย
เอ้อ ร้องอ่ะ
ร้องตลอดเลยเนาะ
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
อ่ะหมด
นี่แค่หกเดือนนะเนี่ย พ่อจ๋า
เออ ใช่ รอบที่แล้วมา หกเดือนที่แล้วครับ ตัวน้อยยังตัวเล็กอยู่เลย
ตัวจิ้วน่ารักเลย
ทีนี้โตแบบ
ตัวเบิ่มเบิ่ม
น่าจะโตสักสามสี่เท่าจากของเดิมได้
ใช่ นี่ตัวแม่ดูจิ๋วไปเลย โอเค
โอ้แอนเนตแอนเนตเกาพุงอ๋อแอนเนตเกาพุงอ๋อ
กาโมกาโม
โอ
เออ้ปีน
โอ้ เดี๋ยวค่อยให้แอนเนตไป กลับ กลับหน้าจออีกที
ทำไมอ่ะอ๋อไม่เป็นไรค่ะ
มันกลายเป็นแนวตั้งไป โอ้ โอ้ไหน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 แอนวอมขอบ้างสิโอ้
ฟิน
อืม
ไอตัวตัวตัวพ่อกับตัวแม่ขอไป
อืม อืมโอ้ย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 
ยังไม่ยุ่งนะคะ อันนี้คือตัวลูกเมื่อหกเดือน
โอ้ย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 
เอาหลับ หลับ
โอเคหลับ
เออ หูตั้งบิน น่ารัก โอเคค่ะ
หลับกันหมดแล้วไป
หลับกันหมดแล้ว
บ๊ายบายไว้มากันอีก
บ๊ายบายไว้มากันอีกนะ
มารอบหน้าน่าจะ
ตัวเบลิ่มเท่าเท่าตัวพ่อตัวแม่แน่
ตัวเริ่ม ไป
บาย
โอ้
บายบาย
วันนี้กินแล้ว น้องแมว
ที่สุดท้ายที่จะแวะมาครับ
ใช่ทั้งชินชิล่าแล้วก็ แมวนะครับ
แมว ตรงนั้นก็สวย
ครั้งที่เราที่เราเคยมาเนาะนี่อะไร
ใช่
ครับเป็นบ้าน
บ้าน
ฮอบบิทดึง ชินชิล่า everyday
Every day เอา น่าจะหลับกันหมดหรือเปล่านะ อ้าว บาย หลับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
แอนแนทกับเหล่าแมวเอ้ยได้ลูก อ้าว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  ใจเย็นลูกใจเย็น ไม่ไม่เออ เออชอบชอบชอบ โอ้นอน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  ระวังนะ เงา เงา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 เอา เอา
อ๋อ
เอา
โปรโมชั่น
เอาเอา
อ่านี่นี่ยังได้อยู่
อันนี้ยังได้อยู่เอ้ย
เอ้ยนี่ ทำอย่างนี้นี่
อ๋อเออถ้าถ้า เออวันนี้แอนนาได้จับแมวนะ
หลังจากที่โดนขลายคาเฟ่แมวเมิน
เฮ้ ย เอ้ยน่ารักอ่ะเนี่ย
มืออย่างเงี้ย
อืม ไง ไม่ทิ้งตัว อย่าทิ้งตัว นี่เอ้า เอ้า เอ้า เอ้าเอ้า ชอบเล่นชอบเล่น อืมอืม
เล่นมือไหม
อืมอืมเฮ้ยเออเล่นเว้ย นี่แปลกอ่ะ
แปลกมากเลยอ่ะปกติไม่ค่อยเห็นนะคะนี่
นี่น่ะสิอืมอืม
อุ้ย เห็นไหม
เออ
แปลก ฮะอ้าวอยู่ๆก็ไปหาคุณ
อืม ไงอ้อนอืม ทำไมน้องร้องเอ้าเอ้าเอ้าไงโอ้ยน้องลื่นอ๋อน้องเจ็บขาปะ
น่าจะพื้นลื่นพื้นลื่นค่ะ
ไอ้น้องลื่นนะ อืม ไงคะเอาใหม่ เฮ้
<laughs> เอ๊ะ
อืม
แล้วเขาเขามาไซส์ตัวแต่แอดวอร์มนะคะแต่แอดนัทเขาไม่เอาค่ะ
หวายน้องใส่ตัว ตัวอะไรเนี่ย อืมขนนุ่มน้องขนนุ่ม
ดูสิ มันนุ่ม
อืม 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 อ่ะ
เอาไง
เอาไงไปไปมาแล้วมาแล้ว
อืมดีจังเลยได้เห็นแมวเล่นมือไม่ได้เห็นมานานมากแล้ว
อืม ทุกคนทุกคนอยู่อย่างนี้แล้วทุกคนแล้ว
อือฮึ
เอออ๋อ
โอ้ยเอ้ยอ่อนอ่อน
อ๋อ เอาม้วนตัวม้วนตัว
อือตัวอือ
อืม
ไงคะ
นะคะ
โอเค อ่ะ เป็นไง
เอ้
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
ย โอ้โห
โอ้ย active นะลูก
มัน เล่นเกินเบอร์มาก
อืม
วันนี้ไม่ต้องแทบไม่ต้องเอาอะไรให้เล่นเลยปะนี่นี่นี่เล่นไหมเล่นไหม
ใช่อ่ะเล่นไหม เล่นไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็นเหรอ
น่าจะออนขี้ออนอยู่แล้วน่าจะขี้ออนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะตัวเนี้ย
เออ
อืมโอเค
คนนี้น่าจะขี้อ้อนมากอ๋อ
อ่า อ่ะอ่ะไม่ยอมให้จับละเมื่อกี้เขาให้จับรอบหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย หืม นี่ค่ะ
อืม
อืม
โอเคหมด <laughs> โอเคเป็นไงคะ
โอเคโอเคเงี้ยวอะไรอ่ะ อ้อนต่อ
ทำไมจะอ้อนต่อ
หืม
อ๋ออ๋อมา โอเค อ่า
เออ
น่าจะชอบให้ลูกแต่พื้นเขาลื่นนะคะ
อืม อืม
เดินน้องก็เลยเดินแปลกๆ อื
เอ๊ะ
ม อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
อ่าเป็นหวัด
อืม
อือฮึ
โอเคหมด
บ้าน ทำอะไร
โย
อ๋อนี่น้องตาหวาน
นี่ตาหวาน
ตาหวาน
ฮโย
ตาหวานตาหวานเงียบ
อ้าวเมื่อกี้ยังเล่นกล้องอยู่เลยนะไอ
ยังไง โอ้
จิกก้ล้อง จิกจิก
อืม
โอเค โอเค
อือเชิดใส่
โอเค
อ่ารอบสอง ยับยับยับ
ตอนนี้เหมือนเขารู้แล้วว่าเราเคยมาแล้ว มันก็เลยแบบเออ
อืม
รู้แล้ว
อืม
งั้นก็นั่งอยู่ด้วยกันแล้วกัน
อืม อะไรลูก
แบบใกล้
เที่ยวทิพย์ใหญ่เลย
เออดูแบบว่าแบบใกล้ชิด ใกล้ ใกล้จะกลายเป็น capybara แล้วครับ
ฮัลโหล
ไป
ไป เราไปกันเลยนะ
ไป
โอเคไป
ไปแล้วไปแล้วให้น้องเขา entertain แล้วกันครับ
ไปนะคะ ไปแล้วนะ
นั่งอยู่เป็นเพื่อนไปแล้วนะ เดี๋ยวไว้มามาหาใหม่
บ๊ายบาย
เขานี่ร้องไห้
ปะไงลูก อ้าว
เอาเอา
อ้าว
ตื่นกันใหญ่เลย
โอ้ยเดินเร็วด้วย
โอ้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่มีครับ